สวัสดีครับ คำปอย 100 เรื่อง EP ที่ 73 คลิปนี้ขอนำเสนอดีเซลน้อย ช.ธนสุกาญจน์ หรือ ส.วรกุลชัย ขุนเข่าทลายฟ้า หรือขุนเข่าเสาโทรเลขพู้นแหล้ว ปะทะกับคุโรซากิจากญี่ปุ่น ประวัติจักหน่อย ดีเซลน้อย ธนสุกาญจน์ มีชื่อจริงชื่อว่าชรินทร์ สอนดี มีชื่อเล่นชื่อว่าต้อย เกิด 2503 พู้นแหละ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นนักมวยไทยคนเดียวที่สูงที่สุดในตอนนั้น ก็มีส่วนสูง 187 เซนติเมตร ป๊าด สูงแท้ สมัยนั้นสูงคักเด้เนี่ย มีความโด่งดังตอนที่ต่อยคือปี 2520 ถึง 2528 ด้วยช่วงชกที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้ในเมืองไทยจนหาคู่ชกได้ยาก ก็เลยต้องเลิกชกไปโดยปริยาย การแข่งขันขนาดก็มาชกกันแบบฟรีสไตล์มาเชียลอาร์ต ได้นำการต่อสู้หลากหลายประเทศมาแข่งขันกัน มีทั้งหมด 4 ประเทศ บ่ว่าสิเป็นไทย ญี่ปุ่น เกาหลี และอเมริกา โดยรอบแรกก็ดีเซลน้อยเอาชนะเทควันโดจากพู้นแล้ว เกาหลีพู้นแล้ว รอบที่ 2 เข้ามานี่แหละ เจอคนนี้แหละ คุโรซากิ แชมเปี้ยนโลกมาเชียลอาร์ตพู้นเด้ ด้วยนี่ บ่ธรรมดาเด้ อันที่จริงมวยเข่าเนี่ยจะต้องเป็นนักลงทุนเด้ ซ้อมมากกว่ามวยอาวุธอื่นๆ เพราะต้องเข้าไปชิดตัวแล้วเพื่อกอดคอปล้ำแล้วก็มาตีเข่าตีเข่าน่ะนะ ช่วงน้ำหนักที่ 100 ปอนด์ถึง 130 ปอนด์นี่บ่เคยแพ้ผู้ใด มาแพ้คนเดียวก็คือวิชาญน้อย พรทวีพู้นละแหม เพื่อบ่ให้เสียเวลา มาพบกับความรำคาญในภาษาอีสานโดยคำปอยเซินสลาลา โอ้ย แต่แม่นให้น้ำโดน เอ้ย บ่แม่น ไหว้ครูโดนนะสู เว้าจนเมื่อยยังบ่ทันได้ตีกันอยู่ มาแล้วเว้ย บาดนี้ โอ้ย กางเกงหัวหูดเพิ่น ปานชาวตังเกพู้นแหม คิกบ็อกซิ่งพะนะ อาจจะหลุดเลยจังได๋นี่ เอาละ ช่วงยาวๆ ที่จ้องจ้องไปแล้ว เฒ่าดีเซลน้อยเฮา เฒ่าดีเซลน้อยเว้าได้เนาะครับเนาะ เกิดหลังผมตั้ง 3 ปีพู้นเด้ เพิ่น 03 ผม 00 แหมเนาะ เอา วันหลังขดหลังกองนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ตัวน้อยก่อนนะ ตัวเตี้ยก่อนนะ ต้องก้มลงใส่นะ นี่ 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 วัดระยะ ระวังกรรมการ ว่าจั่งใด วัดได้ก็เตะซั่นตั๊ว ถีบนำพู้นละไหม โอ้ย เอาแต่เข่ายัน โอ้ย เนี่ย คันว่าหนีบ หนีบเนี่ย หนีบคอนี่ มือเหนียวปานกับแก้พู้นเด้เดี๋ยวนี้ แกะออกยากขนาดนี้ พู้นน่ะ ไป ดิ้นหนี <laughs> ดิ้นหนี ดิ้นหนี ว่าใด เอาวัดระยะ ระวังกรรมการ เตะนำ วัดระยะด้วย พู้นน่ะ เตะนำพู้นน่ะ ฉันไม่สิเข้าถึงบัดนี้เหรอ นี่มวยรอบเด้นี่ มวยรอบ สี่ประเทศสู้กันนี่เนาะ เข้าสู่รอบสองเด้นี่ บ่ธรรมดาเด้ เอ้ย ขี้หักใน วางไหนเสียบเข้าไป เข่าตัวน่ะ นั่น เข่า โอ้ พี่เลี้ยงสะดุ้งเลย เออ อายะ โอ้ย บัดนี้นอน โอ้ เบิ่งบ่ทันบัดนี้ เว้าหันยังโดนกอ เอา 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 โอ้ เสียแล้ว แล้ว นกปีกหักตัว เอา มันคือคนเมาเหล้าแท้แน่ กรรมการยุติการชก ลุดลุดลุด เอา จังได๋ นอนซะล่ะ นอนซะ อย่าสะลุกเถาะ <laughs> กรรมการมันยกมือแล้ว มา ขอโทษขออภัยซั่นตั๊ว มันผิดพลาดไปแล้วเนาะ โอ้ ไผล่ะ เฮียใดเนาะนี่ เบิ่งรูปทรงคือเฮียหม้อเนาะ คือสิไปจากเมืองไทยเฮาละมั้งนี่ โอ้ ตาย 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 ฟื้นยากด้วยนะบัดนี้ โดนเข้าไปหลายจุกอยู่ ว่าจั่งใด รับรางวัลตั๊วบัดนี้ ชนะเลิศบ่ บ่ทันถึงรอบชิงเนาะ เอา เอา สิหมดเวลาตั๊วนี่ โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อซั่น แค่นี้ล่ะครับ สวัสดีครับ เอาละ คู่ที่สอง บ่คู่ที่สองดอก คนที่สองของดีเซลน้อยเนาะ จอห์น มอนคาโย โอ้ย เสียดายมาหัน พากย์ไปจนจบแล้ว จบแล้วบัดลืมอัดเสียงแหม มาสั่งเป็นแท้ หีนี่ ตาย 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 เอ้า ว่ากันใหม่ ไปชกอยู่ไสล่ะเนี่ย ก็พู้นแล้ว LA สหรัฐอเมริกา เป็นครั้งแรกที่ดีเซลน้อยไปสหรัฐอเมริกานะ ปี 2527 พู้นแล้ว พู้น บ่ธรรมดาเด้ สูงยาวเขาดีสูงกว่าเขา แต่ว่าน้ำหนักน้อยกว่าซั่นเด้บัดนี้ น้ำหนักน้อยกว่าตั้ง 5 กิโลพู้นแหม เจอกับแชมป์คาราเต้แน่ แชมป์คิกบ็อกซิ่งแน่พู้นน่ะ คิกบ็อกซิ่งซิ่งพู้นแล้ว บ่ธรรมดาเด้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย เบิ่ง เอ้า กรรมการก็ได้หัวหยองๆ คือกันตั๊วนี้ บ่อนพี่กับน้องกันบ่ เอามาตี <laughs> กรรมการกับนักมวยแหม หัวหยอง โอ้ย พวก คือจะเป็นกลุ่มลาตินอเมริกันเนาะ เอา บ่ว่า ห้ามลำเอียงกันละ เออ โอ้ย ค่ากาดมวยแหม โยก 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 หลังคดก้องจ้องก้องจ้องนะเถาะ มันคดเพราะหยังดิ ตามที่เว้าละ คู่ชกต่ำกว่าก็เลยต้องกดตัวลงมา เลยหลังคงโกงๆ หน่อยหนึ่ง โยก โยก โยกเข้าไปหา วางไหน งานนี้กติกามวยไทยแบบประยุกต์เด้อ สามารถตีเข่าได้ เตะขาได้ แต่ห้ามตีเข่าใส่หน้ามันเด้อ ห้ามตีศอก แต่ธรรมดาคิกบ็อกซิ่งอยู่สหรัฐอเมริกาเขาห้ามเตะขาเด้ แต่งานนี้ก็ให้เตะได้ตามกติกามวยไทยประยุกต์พะนะ ว่า <laughs> เตะแล้วเตะขา เตะไป เอา เตะแลกแต่ อู้ เสียบเข้างานนี่ วางไหน เอาแยก อันที่จริงอ่ะ ที่ได้แบกน้ำหนักกันขนาดนี้ก็ ที่จริงก็ต้องไปตีกับปีเตอร์ คันนิงแฮมพุ้นเด้ แชมป์ผู้ไร้พ่ายของสหรัฐอเมริกานะ แต่ว่ามื้อนั้นไปจั่งใดบ่นี่ ท้องเสียจั่งใดบ่นี่ ถอนตัวไป ก็เลยจำเป็นต้องมาต่อยกับเฒ่าพ่อใหญ่จอนนี่ล่ะ เอา แบกน้ำหนัก 5 กิโล บ่เป็นหยัง บ่มีปัญหา มวยยาวเข้าดี อึ๊บ วางไหน เสียบซั่นตั๊ว เอาเสียบอีก เอา โอ้ย เสียบมันเสียบไอติมวะ ปั๊บ ปั๊บ เสียบนั่น แกงคอ อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ ทุ่มก่อน เอาแยกสู อย่าทุ่มเด้อทีหลัง น้องกูเด้นี่ ว่าซั่นว่า โอ้ อัปเปอร์คัตเด้อ เอ้ย ฮะ ตีวันลงเหรอ ยัง ยัง เอา ผ้าเกียรติ ผ้าเกียรติ หลุด เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ระวังหมัดกับศอก เอ้ย ระวังหมัดกับเข่า หมัดใส่นวม แต่เข่าบ่มีนวมนี่ติ ทนได้ก็ทนไป เข่าบ่มีนวม อึ๊บ อึ๊บ เสียบเข้าไป โอ้ย นับเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เสียดายเนาะ ภาพมันเก่าตั้งแต่ปี 2527 เทคโนโลยีสมัยก่อนก็บ่ดี มันก็เลยเป็นประมาณนี้ ขออภัยเด้อ เอ้ย ป๊าดโธ่ โอ้ย แต่เหลือโตนเนาะ ตีไปตีมาก็ได้ ท่านผู้ชมก็เหลือโตน <laughs> แต่สิ เฮ้ย คือมีผ้าขาวย่น แม่นบ่ว่าหั่น คือมีผ้าขาว <laughs> โอ้ย เนี่ย แกงเอา แกงเอา ปัน มึงเนี่ย ปันอันแกงแหในน้ำแหม สิขี้เมียมันออกแหม โอ้ย เสียบ <laughs> วางไหน หมดยก เอา ยกที่หนึ่ง โอ้ย หน้าตาเฒ่าอึด บึกทนขนาด บ่น่าจะถึงได้เป็นแชมป์ทั้งคาราเต้และคิกบ็อกซิ่งของสหรัฐอเมริกา เพราะว่าอึด ทน แลดเรียกพี่ตัวนี้ อึ๊บ วางไหน ยกไหนล่ะ ยกสองเนาะ เอา ลองเบิ่ง สิไปได้จักยก โอ้ โบ้ย เสียบเข้านี่ไหม กอดเข้าได้ก็เสียบได้แล้ว โอ้ย คันมันมีดเนี่ยเสียบไปแล้วบ่ต้องถอดเสียบต่อเลย <laughs> ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเลยตัวนี้ โอ้ย จนได้ปล่อยเข่าถิ่มไปซื่อแล้ว เออ วางไหน การป้องกันตัวสมัยก่อนของเขากับมวยไทยบ่รู้จักวิธีการป้องกันเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นพวกคิกบ็อกซิ่งและพวก MMA มาเจอกับกลุ่มมวยไทย แล้วแถวญี่ปุ่นหมู่เนี่ย เขาไว้กอดคอตีเกินสองเทื่อเนาะ ให้ได้ทีเดียว มันกอดคอก็ได้ มากำหนดนู่นนี่นั่น แต่ก่อนเนี่ยให้ตีได้ตามสบายจังซี่ล่ะ พอพักหลังสู้มวยไทยบ่ได้ก็หักนู่นหักนี่ของเฮาออก เอา บ่เป็นหยัง สู้ได้ สู้ได้ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป เสียดายนะ ดีเซลน้อยของเฮา เกิดก่อนโดนโพดนะ คันถ้าสมัยทุกวันนี้ โอ้ รวยมหาศาลเลย เพราะคู่ชกระดับแบบนี้เยอะแยะเลย ขุนเข่า เสาโทรเลข ขุนเข่าทลายฟ้า เอา อึบ ทะลุฟ้าทลายฟ้า อยากว่าไป อึบ วางเลย เสียบเข้าไป อ่ะ แต่งตัว แต่งตัว เสียบ เสียบ โอ้ย ลงท้องแต่ละตัว เห็นว่า โอ้ย กรรมการ <laughs> จอบเป็นจอบนกขุมแล่นอ้อม <laughs> โอ้ย พูดอะ ท่านผู้ชม วีผ้าขาวลงเต็มเลย เขาทนบ่ได้นะ มันเจ็บปวดเหลือเกิน ทนบ่ได้ความทรมานของนักมวยเขาเนาะ เสียบต่อเนาะ คันบ่ทันลง เสียบต่อ ยังว่า เอาลงบ่ เสียบ เสียบ ไป มันคือทนแท้ แลดเรียกปี้อีหลีแล้วเด้อนี่หมอนี่ โอ้ย อัปเปอร์คัตไหม บ่ว่าบ่โดนนี่ครับ โดนเด้ ดีเซลน้อยก็ซ้อมไปดีเด้เนี่ย เสียบ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ว่าจั่งใด ยังบ่ทันลง เสียบเข้าไป ยัดเข้าไป จักดอก จักดอก ยัง ยัง กันนี่ วิธีกัน อุ้ย กันบ่ได้เลย หมด โอ้ โดนกระจับเด้อ ระวัง โอ้ย กรรมการ จอบก็จอก็จอ คือแหวนเจ้าก็ได้ <laughs> เอา ว่าไง จนตีเข้าจนเมื่อยแหละเนาะ ดีเซลน้อยก็ได้ <laughs> เมื่อยนำแล้ว งานนี้มันคือทนแท้ว่ะ คำว่าท้องบ่ดีปานนี้ไปแต่โดนเลยเด้นี่เนาะ แสดงว่าเขาแน่นอนคือกันนี่ ถึงกล้าวัดดวงกับมวยไทย เฮ้ย ป๊าด ตัวเสียบคักแต่ว่าหันไหม เออ เออ เฮ้ย บ่มีหยังกันเลย อย่า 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 อย่ามากอด บ่กอดนำดอก อุ้ย คิมล็อกตาได้นอนนี่ ฮะ มันยกบ่ ขอโทษ ขอโทษ ตีแฮงไปหน่อยหนึ่งว่าซั่น <laughs> ยกสามมาด้า ว่าจั่งใด พร้อมเนาะเจ้า เอา พี่เลี้ยงลง ฝั่งนี้ ลง ลง จะให้เวทีเปียกเลยไหมพวกเจ้า เอาน้ำมนต์หลวงพ่อใดล่ะมา ว่าซั่น สมัยก่อนหลวงพ่อใดบุล่ะดัง เอา โอ้ บาดนี้ พูดแล้ว สไตล์เขาครับ สไตล์เขาเสียบ ล็อกคอ เสียบ หนีบแน่นขนาดนี้นี่ โอ้ย สองมือนี่ปันปิ้ง ปันปิ้งไก่แล้ว ปิ้งปลาเลย หีบนะ หีบปิ้งปลานะ หนีบคอได้นี่ เบ้ย เอา เอา ต่อ เสียบ เสียบ โยก โยก จึง จึง ว่าจั่งใด ยังบ่ทันลงอีก โอ้ย สิกอดใส่ดี <laughs> โอ้ย อัปเปอร์คัตเด้อ ระวัง อัปเปอร์คัตเด้อ ทนเนาะ พู้นน่ะ โอ้ ว่าจั่งใด คือบ่บัดนี้ พู้นน่ะ ผ้าขาวโยนขึ้น แต่ว่า โอ้ นอนเลยบัดนี้ นอนกุมท้องใส่ทะลุบ่บัดนี้ <laughs> โอ้ แต่ละตน เอาซะเถาะ ผู้ตีก็จนขี้คร้านสิตี แหลมหัวเข่าท่องนะโมหลายจบแล้วว่างั้นก็ได้
ขอขอบคุณสำหรับคำปอย 100 เรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย